อ้าว อยู่นี่เด้อ แม่สิไปโรงเรียน หดตอนสายๆ แก่ๆ เกือบ 10 โมงมา หดยามใดก็สิได้อยู่ตั๊วเนาะ แต่ฝนตกยามใดก็ยังตกอยู่ เออ นี่ พุดตะแคงค่ะ หอมอ่อนๆ หอมสวยนะคะ ครุฑตะแคง ออกดอกสวยงามค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมครูทิพย์นะคะ วันนี้นำเสนอครุฑตะแคงค่ะ มีสองสามต้น แต่อยู่ๆ ที่ปลูกไว้ในกระถางก็ตายไปนะคะ แต่มาปลูกลงดินตรงนี้ วันนี้เขาดอกบานสะพรั่งก็เลยนำมาฝากให้ชมนะคะ พร้อมกับสิ่งนี้อยู่ในมือค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ เก็บบักทะ ไอ้บ่แม่น <laughs> เก็บบักขามป้อมค่ะ เก็บบักขามป้อมนะคะ เก็บบักขามป้อม สิเอาไปกินนำทางไปโรงเรียนค่ะ หมู่เพิ่นมีสวนแอปเปิล มีสวนองุ่น ละมุดลำไยเนาะค่ะ แต่ตัวเองมีสวนบักขามป้อม มีต้นเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ แค่นี้ก็ปลื้มแล้วนะคะ บักทันค่ะ หน่วยใหญ่งามอยู่ค่ะ สุกกะอมเปรี้ยวอมหวาน แต่ตอนนี้เพิ่นมีศัตรูนะคะ มีเจ้าของจองอยู่ข้างใน มีหนอนค่ะ เลยกินบ่ได้ ปล่อยให้หล่นเต็มพื้นเลยค่ะ ถ้าลูกไหนที่เอามาชิมดูไม่มีหนอนเนี่ย จะอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยอร่อยค่ะ ไปก่อนนะคะ ไปทำงานเพื่อนกำลังรอนะคะ นี่ ต้นมิ้นท์นะคะ นี่ มิ้นท์ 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 <laughs> ไปพร้อมกับบักขามป้อม บ๊ายบาย มีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ